ถ้า Nurse ก็ตายกันนะแค่นั้น
ไม่เจอเรายังไม่เจอ Nurse เลยวันเนี้ย
อ้วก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 
กูเองถ้าไม่ใช่เนิร์ด
โอ้โหแล้วกูขาแมงมุมไงสัตว์
อ้วกแบบแหวกแหวก
ทำไมเหมือนไม่มีล็อกเครื่องเลยวะ
อยู่กู
โอ้โหอยู่กับมึง
ก็อยู่กับกูจริง
ใช่อยู่กับมึงแหละ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนห้องเทพพี่เอก
ไม่ได้เจมันโอ้ใส่เครื่องไว้แล้วมันก็ไป
มันมาอ้วกใส่เครื่องแล้วก็จากไป
กูรู้ว่าเครื่องไหนปั่นได้ตามกูมา
กูปั่นอยู่ตรงใต้
มี
เนี่ยตรงห้องน้ำอ่ะ กูกระโดดลงมาแล้วปั่นห้องน้ำอ่ะ มันน่าจะมานี่ป่ะพี่เอก
ไม่มาไม่มาไม่มา
มันอ้วกยับเลยอ้วกทุกเครื่อง
ผมแอบให้ไม่มีล็อกเครื่องกูว่ายังไงก็มีแมงมุมมาจัด
stream ถึงกี่เดือนครับ stream ถึงเดือนหน้าครับผม
จานมันไปแน่เลยห้องน้ำอ่ะ
ถึงเดือนหน้าเลยเหรอ
โอเคเจอผม แล้วกูโดนกูยัดไม้ไปก่อนหนึ่งแผ่น
อันนี้มันอ้วกเครื่องนี้เครื่องแรก
เตะมึงแตะไปเลยมึงแตะไปเลยไม่เป็นไรหรอกมึงแตะไปเลย
ทิ้ง ผมไปอ้วกใส่
ใช่เหรอ
เออมึงแตะไปเลยมึงแตะแล้วมึงเล่นไปเลยมัน
เครื่องในห้องน้ำ
ต้องแตะเล่นไปเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูอ่ะต้องแอบแต่พวกมึงจะเล่นยาก
ทิ้งผมไปอ้วกใส่ในห้องน้ำครับ
กูมาหาบุญ
เฮ้ยนี่กะจะอ้วกใส่ทั้งแมปจริงๆว่ะ
กูแอบตู้แล้ว อาณา
เอ้าเหี้ย มาเจอกูได้ยังไงวะ
พวกแมงมุมมันเก่งเลยครับ ถ้าเซอร์มันจะโดนตีแค่ทีเดียวล้มอ่ะ
อยู่กับกู อยู่กับกู
ล่างบน
อยู่ชาวนาอยู่กับควาย
ทืบเครื่องข้างบน ไม่รู้ไล่เปล่าไล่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  ไม่ไล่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 
งั้นผมปั่นเลยนะงั้นผมปั่นเลยนะพี่เอก
ปั่นเลยจานปั่นไปเลยเจ็บไปเลย
เชื่อแต่ตรงนี้โคตรอันตรายถ้าเกิดแม่งมาคือโดนตีฟรีเลยอะแม่งมันไม่มีไม้เลยอะตรงเนี้ย
ตัวนี้หลายใจเหมือน
ไอ้เบนซ์อยู่กับมึงใช่ไหม
ไม่ไล่แล้วกูบอกไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ ไล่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 
ไม่มีล็อกเครื่องอ่ะผมว่ายังไงก็มีแมงมุม
โอเคกูปั่นต่อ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  มีแน่เพราะว่ามันเหมือนวิ่งหาพี่เอกนะเพราะว่าแบบมันคือมันเจอผมแล้วมันวิ่งหนีเลยอะคือมันไม่สนเลยอะ
ใช่ใช่ ล่างบนเต๋
ข้างล่าง ยัดไม้นะยัดทิ้งอ่ะยัดทิ้งเลยอ่ะเดินเดินเดินถูเลย
ผมปั่นข้างๆห้องเทพ
ไม่ไล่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 ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ไปหาพี่เอกแล้วดูทรง
หาผมไม่เจอหรอก
โอเคผมฉีกมาห้องเทพเจอผม
อยู่ข้างบนเหรอเจ
ไอ้ข้างอยู่ข้างบนห้องน้ำ กระทืบเครื่องกระทืบเครื่องไอ้ตรงที่กูปั่นเมื่อกี้
เอ้าเมคขอโทษ
กระทืบเครื่องเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามีคนปั่นอยู่ตรงนี้แล้วมึงไม่แบบ
กูกลับมาปั่นต่อนะกูกลับมาปั่นต่อเครื่องเดิม
กูปั่นกูทำเมคติด
กูว่าดูทรง เฮ้ยแต่ว่าไอ้ perk นั้นมันโดน nerf ไปแล้วปะ
เลิกประตูเหรอเนื้อไปแล้วเนื้อไปแล้ว
เออ
กูทำเมคติดอ้วกว่ะกูขอโทษ
ไล่ใครวะ ลงไปอ้วกข้างล่างแน่เลย คือตรงนี้แม่งแบบมันโดนตีฟรีอ่ะผมไม่อยากเสี่ยงปั่นอ่ะ
ปั่นได้อาจารย์
โอเคผมปั่นละ
เหมือนจะอยู่เครื่องนี้นะ อยู่เครื่องนี้ใช่อยู่เครื่องนี้อยู่เครื่องนี้
โอเคเจอเม็กเจอเม็ก ผมปั่นเครื่องเดิมผม 30% จานเคยไปหมอลำที่นิวซีแลนด์ไหมไม่เคยไปที่นิวซีแลนด์อ่ะเด แต่ผมเคยไปหมอลำตรงแถว
Overcharge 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 overcharge
แถวบางบัวทองผมเคยไปอยู่
overcharge ทานา
โอเวอร์ชาร์จทานา ขอบคุณนนท์นะครับสำหรับ
แขวน
เสา
member
ระเบิดแขวนระเบิด
ขาว
เพื่อเผลอก็ว่าอาจจะมี perk Nemesis แต่ถ้าเกิดมันไม่ลืมนะว่าโดน nerf แล้วอะ แม่เห็นแม่งก็ขยันกระทืบชิบหายเลย เฮ้ยมาหากูมาหากูต้องห้องเทพ
ตีมันต้องขึ้นมาช่วยกู
เออ
จะไม่ติดอ้วก มันเอา
กระทืบเครื่องมากระทืบเครื่องตรงห้องเทพ
อ้วก มันเอาอ้วกก็ล่ามมา
กระทืบเครื่องของกูเสร็จละ โอเคไล่กูไล่กูห้องเทพ
ทานาเสาขาว สอง perk อะไรวะ
ต้องปั่นนะเนี่ยไม่ปั่นตายหากันหมดนะเนี่ยกู
ไล่
เดี๋ยว
บอกเลย
กูห้องเทพไล่กูห้องเทพไล่กูห้องเทพ
กูปั่นให้เดี๋ยวกูปั่นให้ กูบูนรอยเท้าให้ก่อน
เฮ้ยยัดไม้จัดตัวนี้ยัดไม้จัดเลยว่ะ ไล่กูห้องเทพลงไปข้างล่างห้องน้ำลงไปข้างล่างห้องน้ำนะลงไปห้องน้ำห้องน้ำ ไอ้ที่นี่เล่นสไตล์กล้าได้กล้าเสียเหมือนแบบพยายามละลายไม้ให้หมดว่ะ มันไปแล้วนะทิ้งแล้วนะไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
เฮ้ยเย็ดแม่
อิงตัวเลอร์ปะเนี่ย
ล่าสุดมันลงไปห้องน้ำอ่ะ
ไม่ไปอยู่ข้างล่างตรงบูนกูเบนซ์ตรงบูนลบรอยเท้าข้างล่าง
เสร็จเครื่องเนี้ยเสร็จ
โอเค
พยายามจะหาผม ถ้ามันมีแมงมุมจริงแล้ว
จะหาพี่เอกให้เจอไอ้เหี้ย
ถ้ามันมีแมงมุมจริงแล้วผมติด
มาหาผมห้องเทพมาหาผมห้องเทพกระทืบเครื่องผม ห้องเทพข้างบนห้องน้ำ
เพื่อนจะเล่นยากครับไอ้ผมเอาไม่เท่าไหร่หรอก เพราะมันจะไม่ไล่ผมอยู่แล้วแต่เพื่อนจะเล่นไม่ได้
ยัดไม้เหรอไอ้หนุ่ม
ไม้เยอะ ปั่น
กระทืบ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 ไม้ตรงห้องเทพ ไอ้ไม้ตรงห้องไอ้ไม้ตรงห้องเทพหมดแล้วนะ ผมลงมาห้องน้ำผมไม่เล่นตรงห้องน้ำใช่ใช่ข้างล่างข้างล่างทิ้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 งไปแล้วทิ้งไปแล้วไปที่อื่นละข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่างเหรอ
เชื่อแต่เครื่องนี้แม่งเสี่ยงว่ะถ้าผมแบบปั่นตรงนี้แล้วแม่งวิ่งมาเนี่ยผมล่วงได้นะ
อยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคเบน กูปั่นต่อนะ
ปั่นเลยอยู่กับกู
รู้เรื่อง
โอ้โหยัดทุกแผ่นยัดแบบ ไม่คิดอะไรเลยอะ
แม่งอ้วกใส่หมดเลยเฮียกู
น่ากดตายยากครับมันปิง
เครื่องกู 80%
ไม่น่าตีโดนเนี่ยช็อตตะเกีย
แต่ว่าจะให้กู
มันมีแขวนเสาระเบิดปะ
ปั่นมี
มีแขวนเสาระเบิด
แต่จะให้กูปั่นเลยวะไอ้เฮีย
พี่เอกต้องหาเครื่องที่มันไม่ได้ติดอ้วกแล้วก็ปั่นคนเดียวไปดิ
กูวิ่งหาไม่มีมันอ้วกมันพอมันทิ้งปุ๊บมันก็มาอ้วกอ้วกอ้วกใส่ไอ้เหี้ย
ไอ้เบนซ์นี่กูดึงเลยปะ
ดึงเลยดึงเลยจานดึงเลย
ดึงเลย
กูแม่งกลับมาเฝ้าแล้วโดนตีฟรีว่ะ เบนซ์หลังไอ้เชี่ยหลัง
แต่ยาก
ตายยากไอ้เชี่ยกดยิกยิกไปแล้วไม่ติด
ว่ากูต้อง
น่าจะระเบิดเครื่องผมอ่ะน่าจะระเบิดเครื่องผมอ่ะ
ติดคือกูต้องเอาแล้วว่ะ
แขวน ไปเครื่องตรงข้างๆห้องเทพผม ชื่อระด่านนี้แม่งเดินแบบแป๊บแม่งแป๊บเดียวถึงเครื่องด้วยดิ มันทิ้งผมไปไหนไหนเราไม่รู้นะ
เจอผมแล้วไอ้เหี้ย เก็บแมงมุมจริงด้วย
โอเค โอเคเบตง เมกกำลังมาช่วยผม
ขั้นหนึ่งแล้ว
แต่เครื่องนั้นแม่งต้องเอาให้เสร็จว่ะไม่งั้นแม่งแบบ ประตูมันไม่เปิดอะถ้าเกิดประตูเปิดมันเรา
อยู่กับผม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 
ไปเล่นไม้อื่นได้ โอเคพี่เอก ผมพยายามฝืนเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน
เก็บ
เชี่ย
สองแล้วนะสองละสองละ
จริงแล้วบอกอ่ะ
กูแอบแล้วกูแอบแล้วไม่เจอไม่เจอแล้ว
เชี่ยเจอผม ที่ผมไม่มีไม้
สองขั้นแล้ว ไอ้ที่ทำไมมันต้องเจอกูด้วยวะไอ้เหี้ย
กระทืบเครื่องข้างบนหัวผมกระทืบเครื่องบนหัวไอ้เชี่ย
ขามันต้องเป็นที่คนอื่นอ่ะ
กระทืบเครื่องข้างบนหัวผมนะ มันทิ้งผมแล้วนะไม่รู้มันไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ทิ้งผมแล้วทิ้งผมแล้ว
มานี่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 
ผมมาปั่นเครื่องเดิมของผม ทำไมมันรู้วะ ปั่นได้แป๊บเดียวแม่งก็วิ่งกลับมาละ เครื่องกู50% เบน
อยู่กรู
โอเค
ไม่ไล่ ไม่ไล่
มาหากู กูโดดหนีออกมาละ
ผมต้องแอบอะครับ ทำอะไรไม่ได้
เชี่ยโหเชี่ยไม่ได้วะวิ่งไวมาก
ถ้าผมติดอ้วกอ่ะเหลือขั้น
อะไรของมึงเนี่ยเมกไอ้เหี้ย
กดตายาก
เดียวเหลือขั้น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 เดียว
สวยสวยกดตายาก ไปทิ้ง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 นะทิ้งนะทิ้งไปละทิ้งไปละ เชี่ยแบบเมื่อกี้แบบเอาจริงๆผมกดมั่วเลยเพราะผมไม่รู้หรอกว่ามันจะตีตอนไหนแม่งเดินติดหลังละ
พังเครื่อง
ปั่นได้เจ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันจะคุมแต่ข้างบนเลยเหรอวะ ไอ้เบนซ์อยู่ใครเบนซ์
ไม่ไล่กูแล้วไม่ไล่กูแล้วมันมาป่วนเฉยๆอะ
เฮ้ยปั่นได้ปั่นได้มามันมาเครื่องกู ปั่นได้ปั่นได้มาเครื่องกู
ปั่นอยู่
ไปทิ้ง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 เฮ้ยยังอยู่กูอยู่ตรงห้องน้ำนะ อยู่ตรงห้องน้ำกูอยู่ตรงห้องน้ำ ปั่นได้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  กูต้องใช้ไม้ว่ะแม่งเดินยัดทุกแผ่นเลย
ใช้เลยใช้เลยใช้ไปเถอะใช้ไปเถอะ
ใช้เลยใช้เลย
ดีกว่าไม่ได้ใช้
ไม้หมดไม่เป็นไรตอนเนี้ยต้องได้ปั่นก่อน
ไปห้องน้ำไปแวะห้องน้ำไปแวะห้องน้ำไปแวะห้องน้ำ ไปแวะเครื่องห้องน้ำ ไล่กูต่อไล่กูต่อ โอ้ยเชี่ยมันเดินยัดจริงๆว่ะ W ค้างไอ้เหี้ยนี่
เออนั่นแหละช่างมันช่างมัน
ใช่ใช่ใช่กูบอกแล้วมันเดินสัตว์มันเดินใส่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือมันแบบจะเอาไม้กูให้หมดอ่ะ สไตล์การเล่นอ่ะ ทิ้ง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  ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
จานเครื่องที่จานวิ่งผ่านมาเมื่อกี้ปั่นได้นะ
โอเคพี่ ไม่ได้นะตรงนี้เล่นได้เลยไม้เยอะ
แสดงว่าใส่มองไม้มา
ถูก กำลังปั่นกำลังปั่น
ตกลงแพท 6.6 มี perk อะไรถูกเนื้อบ้างไหมครับพอดี นั่งดูอ่านแล้วไม่เห็นเลย
จานมันเดินไปเครื่องนั้นจาน
โอเคพี่ผมฉีกออกมาละ
หลาย perk หลาย perk ต้องไปนั่งดูพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เฮ้ยปั่นได้ไอ้เบนซ์ปั่นได้
ปั่นอยู่เสมอตลอดเวลา
โอ้โหเชี่ยวิ่งไวชิบหาย
เครื่องเมคก็เยอะ
ทิ้ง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 ข้างบนข้างบนข้างบนพี่
ล่างบนล่างบนจาน
โอ้โหไอ้เฮียมึงบอกกูช้าไปเจสัตว์
ไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างๆกูเลยโทษทีโทษที
เครื่องเมคได้เครื่องเมคได้เครื่องเมคได้เครื่อง
โอ้โหเฮียมึงบอกทิ้งปุ๊บขึ้นมาเลยอ่ะไอสัตว์
ไม่ไอ้เชี่ยมันกระทืบไม้เสร็จแล้วมันตรงไปทางมึงเลยเว้ยเบนซ์
โอ้โหไอ้เฮียกูเฟสสองแล้วทีม
เดี๋ยวกูช่วย
มันแขวนระเบิดเครื่องนี้กูจะตายแล้วไอ้เฮีย
เดี๋ยวกูขึ้นไปช่วย
โอ้ทิ้งคือมึงพูดทิ้งทิ้งปุ๊บคือถึงหลังกูแล้วอะ
กูมา
มันเฝ้ามันเฝ้าแล้ว
ไอ้เหี้ย โหยสัตว์เหี้ยจะตกใจ
มันเฝ้ามันเฝ้า
เออ
พี่ไอเจล้มนั่นอะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ช่วยหน่อยช่วยเบนซ์หน่อย
เม็กมันอยู่ข้างล่างอะ
งั้นกูก็ต้องเอาละ
เม็กไม่มาช่วยนะ
เก็บใกล้เก็บใกล้แม่งเก็บเก็บใกล้แม่งเก็บแล้วไปเลยไปเลยจานไปเลยไปเลย
งั้นกูดึงไอ้เบนซ์ โอเคได้
กูไม่เดินแล้วกูยังไม่เจ็บ
ปรับภาพแบบอุลตร้าแมน
กูยังไม่เดินนะกูยังไม่เจ็บแค่นั้นแหละ นั่นแหละสวยปั่นเลยไม่มีแล้วแมงมุมอ่ะ
ปั่นอยู่พี่ปั่นอยู่
กูยอมโดนแขวนได้ไม่เป็นไร ทำงานก่อน แขวน พาไปหาอาจารย์เจ ปั่นไปก่อน เพื่อนมันก็วิ่งไปวิ่งมาเฮีย
เครื่องมันแย่จัด เครื่องตรงนั้นน่ะเยอะกูปั่นไปเยอะ
เหมือนมันจะโซนเหมือนมันจะโซนพี่
ห้องน้ำมันเหลือห้องน้ำเบ้แล้วก็ข้างๆห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้แล้วตรงไอ้เบนซ์ปั่น ลงไปหามึงเบนซ์
ลงห้องไหน
เจอเพื่อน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  จานมาได้
เพื่อนเปไม้โอเค ผมกลัวแม่งวิ่งขึ้นมาจ้าเอผมตรงนี้เด้
มาแล้วจานอยู่ซ้ายมือจาน
โอเคเห็นละ
ทันปะ
สวย
หน้าตายากกูไม่มีกูหน้าตาดีไปวันๆโอเคโอเคโอเค
อยู่กับผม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 
ไม่หาผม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 
หาไปเลยหาไปดิ
อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูล้มฟรีอีกไอ้เหี้ยกูหากูไม่รู้ผีอยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่กูอยู่กูอยู่กูตรงพี่เอกลงแขวนเมื่อกี้ กระทืบไม้นะทืบไม้นะ ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ทิ้ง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  ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
อยู่ขึ้นไปข้างบน
ไอ้เชี่ยตรงนี้โดนตีฟรีว่ะ
กูไม่เจอนะ ถ้ามันมากูจะเดินอ่ะ
ไล่กูอยู่ตรงบูนไล่กูอยู่ตรงบูน
ข้างล่างใช่ไหมเบนซ์
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ ไล่เพื่อน
ข้างล่างข้างบนเบนซ์
ไม่รู้ไม่รู้น่าจะอยู่ข้างล่างล่าสุด กูปั่นเครื่องเพื่อนต่อ
กูปั่นตรงเครื่องที่มึงโดนตีล้มอ่ะ
ตรงกลางใช่ปะมึงปั่นอ๋อโอเคปั่นข้างบน
ตรงกลาง ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนใช่
มา
น่าจะมาเครื่องกูชัวร์ กระทืบกระทืบ เฮ้ยกูวิ่งมาตรงบูนนะมันเหลือไม้ข้างล่างแผ่นเดียวอ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้งกระทืบเครื่อง กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
ยากชิบหาย
มันทิ้งไปกลางแมปอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคโอเค ไอ้ไม่อยู่ไหนข้างล่างปะ
ไม่ไล่ ไม่ไล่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  ใครช่วยเพื่อนอ่ะทีน่ะมันเฝ้าปะน่ะ
มันเฝ้าอยู่
ผมว่าแม่งวิ่งวนอยู่แถวนี้แหละ ไอ้เชี่ยข้างหลังกู โอ้โหแม่งไม่พอเห็นว่ากูไม่ใช่พี่เอกแล้วแม่งไปเลยว่ะ กูน่าจะช่วยได้นะโอ้ไม่ได้ว่ะ
มันปล่อยมันเอาตายแล้วมันเอาเพื่อนตายแล้ว
แม่งเอาตายชาติ โอ้ my god
ปั่นห้องน้ำไม่อยู่
พวกไม่พักเลย
กระทืบเครื่องตรงนี้กระทืบเครื่องตรงกูเครื่องตรงกลางข้างล่าง
กูปั่นข้างบน
กระทืบเครื่องตรงกลางข้างล่างเดี๋ยวกูบอกให้ มันกระทืบไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว บอกหน่อยดีอยู่ไหนอะ
ปั่นห้องน้ำให้
ไปอยู่กูบนห้องเทพ
แจ้งหน่อย โอเค ทิ้งบอกนะ
กูโดดลงมาห้องน้ำกูโดดลงมาห้องน้ำ กูโดดลงมาห้องน้ำ แต่ห้องน้ำไม่มีอะไรเล่นว่ะ เฮ้ยกูมองไม่เห็นตัวมันแล้วนะ
โอ้ย ทิ้งเหรอ
มองไม่เห็นตัวมันแล้วนะนั่นเฮ้ยอยู่กู เชี่ยมองไม่เห็นว่ะกูล่วง
ไม่ล่วง
ห้องน้ำก็เยอะอยู่
โอ้ยเฮียแม่งดึงเชิงจนกูล่วง โอเคอุ้มละ
ไม่ได้อยู่ดีอะเสาขาวเครื่องนี้
มันต้องวิ่งไปฝั่งนู้นเลยว่ะเฮ้ยมันวางผมมันวางผมมันวางผมกระทืบเครื่องเหรอ กระทืบเครื่องแล้วก็อ้วกใส่มันไปสองคนไปสองคนไปสองคนระวังระวัง ไม่อยู่ดีอยู่ดีก็วางกูแล้วก็เดินไปสอง
พัง
คานไป
ทำไมวะ
เครื่อง
ดีคานออกไปดีคานออก
พยายามคานอยู่
เจอกูตี
ไล่ใครอะ
เจอกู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 ไปตามเครื่องก่อนได้นะ
ไล่เหรอ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เจโคไปเจ
เออเดี๋ยวกูโคไป มึงไปทำเครื่องก่อน
อยู่กูอยู่กูเก็บไปแล้วอันหนึ่ง เก็บไปแล้วขั้นหนึ่ง
ทิ้งเหรอ
ทิ้ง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 
กูมาฮิวให้กูมาฮิวให้กูมาฮิวให้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตก กูแตกอะดิ
แม่งขาแมงมุมไม่น่ามาเป็นกูเลยเฮ้ยเอ้ย
กูแตกไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าทิ้ง
มาซ้ำเครื่อง
ไม่ทันจาน มันเสาขาวอะ
Holy fucking shit
ถ้าไม่ทันน่าจะทันไม่ทันวะ
ทันพี่เอกทันสายสุดเลย โอ้โห เชียร์รอบไม้ตรงนี้เล่นยังไงวะเนี่ย นี่ผมรอปั่นข้างบน แต่ข้างบนฝั่งนั้นแม่งเล่นยากอยู่ดีว่ะ นอนอยู่ก็เจอ
จานไปล้างอ้วกไปจางล้างอ้วก ล้างอ้วก
ได้
ล้างอ้วกล้างอ้วกเลยจางกับผมล้างอ้วกเลยเจอใครปุ๊บปล่อยเลย
มันน่าจะเจอผมป่าวะ
คนจีน
ผมล้างอ้วกละ
ผมล้างอยู่
อ้าวเฮียที่พี่เอกนี่หว่า
ถ้าเจอใครก็ปล่อยตายไปเลย อ้วกอยู่ห้องน้ำ
โอเค ไอ้เฮียตึงเกิน ล้างละ
ต้องล้างให้มันอ้วกมันไม่ต้องล้างครับล้างเพื่ออะไร ในเมื่อถ้ามันไม่ไล่มันป่วนมาอ้วกใส่พอเราไปล้างเรามันอ้วกใส่ พออ้วกแดงหมดมันมาอ้วกใส่เราไปแตะก็ติดอยู่ดีล้างเพื่ออะไรก่อน มันดีมันได้แค่แมงมุมที่มันเป็นขาแมงมุมที่ผม ขาแมงมุมถ้าอย่างเงี้ยถ้าไปที่เสียถึงรอด ถ้าไม่งั้นก็อย่างเงี้ยแหละต้องเหลือแค่3 คน เราไม่จำเป็นต้องล้างล้างทำไมอ่ะมันไม่ใช่เครื่องติดแล้วอ้วกแดงครับ
แล้วกูแอบตู้ไป เนียนไปเล่นสายเนียน เล่นสายเนียนตึง
พวกใส่เครื่องห้องน้ำ ไอ้สายนี้ต้องเจอตี้สี่
ๆไอ้เจอผมพี่เอก
อะไรเจมส์ออกมาทำไมอ่ะ
เลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
จานไปนั่งปั่นเลยถ้าเจอจานไปนั่งปั่นให้มันจับจานล้มเลยไม่งั้นมันไม่รอดอยู่แล้วเว้ย
พังวูน
โอเคพี่ ผมไปปั่นแม่งเลย
เออนั่งปั่นไปเลยถ้ามันเจอจานแล้วมันนั่งปั่นไปเลย แต่อย่าจานอย่าให้มันดึงหลังนะอาจารย์ให้มันตีนะ
ได้
แมงมุมนี้ได้หมด
พี่เครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย
มึ งหาเครื่องเจอไหมเนี่ย
กูไปห้องน้ำ
ห้องน้ำไงเออห้องน้ำอ่ะ
มันจะอ้วกใส่ผมมาเด้
เอ้าไอ้แม่
ไอ้เชี่ยกูปล่อยไม่ทัน skill check มันขึ้นในสัตว์กูตกใจ วางพี่เอกจะเก็บสี่จะเก็บสี่จะเก็บสี่
ไม่ไปไหน
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ในห้องน้ำ
ไอเจมไหวไหม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะแบบว่า
ไอ
กูจะปล่อยแล้วไอ้เหี้ยแต่ skill check มันขึ้นกูตกใจ
กูได้ยินเสียงยูทูบเบอร์วิ่งมาปั่นไฟแล้วก็กรี๊ดไอ้เหี้ย
กู กระทืบเครื่องพี่เอกกระทืบเครื่อง โอ้โห เมื่อกี้จะปล่อยมือแล้วแต่ที่ skill check แม่งขึ้น ไม่พอยังไงสุดท้ายมันก็ปล่อยผมนอนอยู่ดีอะ
กูจะรู้
นอนนี่ฮะนอนอยู่ใส่ชุดนอนไม่ได้นอน
ขอบคุณครับ subscribe เดือนที่9ต้องตายหมดครับ ผมถึงจะเกิด
จำบอกฝันดีหน่อยฝันดีครับผมใครไปนอนแล้วฝันดีครับใครที่ยังไม่นอนก็ ยันเช้าไปกับผมนะ
กูไม่เชื่อ
อันนี้คือศพไอ้ก๊อฟ
จนตอนนี้มันไปแล้ว
อันนี้คือศพของไอ้เฮียเบนซ์ เนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ แต่กูเล่นตัวผู้หญิงนะ
เกิดมาไม่มีล็อกเครื่องผมกวาดอยู่แล้วครับไม่มีแมงมุมแน่
ยันว่างตึงๆ
พี่เอกไปรอ พี่เอกไปรอประตูเปล่า ไอ้ด่านเชี่ยนี่ถ้าไปรอประตูนี่เปิดทันนะกูบอกให้
อันเหรอ
เออ <laughs> ใช่
มันจะอ้วกใส่ประตูอะดิ
อะไรนะไม่ก็รอตรงประตูไว้เลยไง
แล้วเปิด 10% ก่อนใช่ไหม มีคนนั่งตายอยู่ข้างหน้าจานเจ
เฮีย
นี่หัวหมูเนี่ย
มันอ้วกแล้วมันไล่อ้วกใส่ตู้แล้ว
ผมว่า
คือรอหลุมมันไม่ชัวร์ไงแต่ว่าถ้าเกิดรอเปิดประตูอะออกได้แน่นอน
ล้มหลุมดีกว่า อ้าวว่ะเก็บอ้วกแดงว่ะ กูตายพร้อมกับไอ้เฮียนี่แล้วกัน
เพราะว่าหลุมมันจะเกิดข้างล่างใช่ไหมอยู่ประตูนี่แม่งเปิดทันชัวร์นอกจากประตูไอ้เหี้ยหลุมจะเกิดฝั่งประตูจริงๆใกล้ๆเลยอะ ก็ทันอยู่ดีนะกูเคยเจอคือแบบว่าแม่งเปิดทันอะเออ
ไม่มีใครแอบตู้ไม่มีใครเห็นแต่หนูเห็นแต่หนูก็อย่า stream snipe พี่นะโอเคไหมครับน้องมินนี่เลิฟ
เฮ้ยพูดเพอจังอะ
อ้าวปกติ คุย คุยเพราะกับทุกคน
โอ้โหไหนคุยกับกูดิ
ควาย
<laughs> ใจเย็น
เกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ยอะไรครับ
ทำไมมึง โง่จังอะฮะ
โหด เสียงสองเสียงสามไม่มีครับ ผมเสียงแปด มันเดินหาหลุมแล้วพี่เอก ผมฟังเสียงหลุมมาข้างล่าง และหลุมมันจะเกิดตรงข้างหลังผมเลย อุ้มด้วยพี่เอก
ไม่มีหรอกมั้งบาร์บีคิวอะ
ไม่มีหรอก
รอประตูได้นะ กูเคยเจอแม่งสายรอประตูไอ้เหี้ยเจอแม่ง3 เกมมาแม่งรอประตูด่านนี้ตลอดเลย
อุ้ยเกือบหลุด เดินไปทางพี่ เอ้ยลงไปข้างล่างไปข้างล่าง มีการยื้อมีการยื้อ
มันลงไปรอข้างล่างอยู่แล้ว
มีการยื้อด้วย ปล่อยตายครับ
ถ้าเกิดหลุมอยู่ไกลก็คือแบบแทบจะ100%นะเปิดทัน
เอาละครับผมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่เอกของผมจะรอดหรือเปล่าครับน้องๆ มาดูการแก้เกมแบบ300 ล้าน IQ กันดีกว่า นะครับว่าพี่เอกจะตึงแค่ไหนนะครับผม น้องๆรู้ความลับของไอ้เสาที่ไอ้ที่เลขที่อยู่ตรงเสาเมื่อกี้ปะ
อีกแล้วเหรอ
มันมีความลับที่ผู้พัฒนาไม่ได้บอก พี่เอก
ทันปะวะ
ทันเปล่าวะ
ฐานเผื่อมันไปประตูนู้นก่อนไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบจัดเงียบ
ทัน
ทันแล้วอย่างเงี้ย
จัด เฮ้ย
ก็กูบอกแล้วว่าทันกูเจอนี่กูเจอมัน3 เกมอ่ะมันเล่นอย่างเงี้ย3 เกมเลยพี่เอกมันไม่รอมันแม่งได้ด่านใน3 ทีเลยแม่งรอมันรอแต่อยู่ตรงมันรออยู่แต่ตรงไอ้นี่เว้ย็
เย ดเย็ดเย็ดโนวันนะโนวันตึงๆนะ
เขาบอกแล้วว่าทันชัวร์100%
หวดดังปัก พี่ลอง test No One ได้ปะ
ใครเขาใส่โนวันมา
อ๋อไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มัน meta ไหนกันแล้ว
ขอบคุณ subscribe เดือนแรกต้อนรับขอบคุณครับ
ชื่อเพจชื่อบี นี่ไงเห็นไหมโนวันเห็นไหมมึงดูดิหัวกะโหลกซ้อนกันอะ
เปลืองเวลาชีวิตกูไหมเนี่ยเล่นไก่ตัวเฮี้ยเนี่ยฮะกูถามจริง
แมตช์ละครึ่งชั่วโมงไป
แมงมุมขยุ่มหลังคา
แมตช์ละครึ่งชั่วโมงไป
คือมันเสียคนในทีมไปคนหนึ่งเว้ยคนที่เป็นขาแมงมุมอ่ะเข้าใจป่ะแล้วปั่นสามติธนาคนหนึ่งคนที่แอบแม่งก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเข้าใจป่ะ
มันเอา add-on น้ำตาลมาด้วยมันเลยเครื่องมันปั่นไม่ได้อ่ะเครื่องมัน